จองให้ทันนะคะ ราคาดีๆ แบบนี้ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจกันเลยนะคะ กับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีเทาภายในนะคะ เป็นเบาะสีแดงค่ะ มาในราคาเบาๆนะคะเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้น ราคาแบบนี้นะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น ชุดแต่งค่ะมาพร้อมกับ body part ที่เป็นชุดแต่ง AMG รอบคันเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ ดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวค่ะ มาพร้อมกับระบบ LED Intelligent Light System อีกด้วยนะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ลาย Multi Spoke นะคะ ให้ขนาดมาถึง 19 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ และกระจกมองข้างคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสีดำค่ะ หลังคาด้านบนนะคะ ก็สีดำค่ะ มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Glass Roof นะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ก็ยังมีระบบ Keyless Go Package นะคะ เวลาที่เราพกกุญแจไว้ใกล้ตัวนะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้แบบอัตโนมัติเลยล่ะค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าเลยนะคะ และความเร็วสูงสุดที่ทำได้ค่ะอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ และด้านหลังคันนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เราสามารถสั่งการผ่านตัวกุญแจตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถเปิดด้านหลังได้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระรุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวยาวแนวลึกเป็นถุงกอล์ฟนะคะ เราก็สามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้ราคาดีๆอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เราก็ยังมีรถคันอื่นให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benzk.com มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคันกว่า 200 คันกันเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสภาพเนี่ยคือสวยเนี้ยบเลยนะคะ ในราคาที่คุ้มค่าเพียงแค่ 1,390,000 บาทนะคะ ได้ขับรถเบนซ์ค่ะ สมรรถนะที่เหนือกว่านะคะ แล้วก็ความปลอดภัยที่ดีกว่า ใครที่กำลังมองหารถงบประมาณล้านต้นๆนะคะ เมย์แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ตัวเบาะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะทรงสปอร์ตค่ะ มาพร้อมกับสีแดงนะคะ ต้องบอกเลยว่าร้อนแรงสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันคันนี้มีมาให้แบบครบครันเลยนะคะ หน้าจอค่ะก็สามารถควบคุมนะคะ ผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ จะฟังเพลงนะคะ ต่อบลูทูธนะคะ หรือว่าเสียบ USB เนี่ยก็คือทำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็การจัดการดีไซน์ต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้อย่างลงตัวเลย ช่องแอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็ตรงกลางของเขาเนี่ยเขาก็จะมีแอร์นะคะ ที่เป็น two zone สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้นะคะ Navigation ก็มีมาให้ด้วยนะคะ Dynamic Select คันนี้ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ รวมถึงคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้อง 360 องศา หรือว่ากล้องรอบคันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ แล้วก็ด้านข้างของเมย์นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะเบาะ Memory Package มีมาให้ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็เป็น 3 ก้านท้ายตัดดีไซน์สปอร์ตจาก AMG นะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมานะคะสำหรับตัวคูเป้ค่ะ เขาก็จะมี belt feeder นะคะ เราสามารถกดผ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าปิดประตูไปนะคะ ตัว belt นะคะเขาก็จะเลื่อนออกมาให้เรานะคะทำให้เราเนี่ยรัด belt ได้ง่ายขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่าสำหรับทรงคูเป้นั่งด้านหลังเราจะเป็นยังไงค่ะ และด้านหลังนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถสปอร์ตคูเป้นะคะ พื้นที่เนี่ยอาจจะถูกลดทอนไป แต่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ อย่างตัวเมย์เองสูง 165 ค่ะ นั่งด้านหลังนะคะ พื้นที่ headroom หรือว่า legroom ก็ยังเหลืออยู่พอสมควรนะคะ แต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่หน่อยนะคะ ก็อาจจะอึดอัดไปสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้จริงค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำสำหรับการเดินทาง 2 ช่องนะคะ แอร์ด้านหลังก็มีมาให้ค่ะ พร้อมกับเครื่องเสียง Burmester นะคะ ด้านหลังก็มีมาให้เช่นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจรถสปอร์ตคูเป้อยู่นะคะ เป็นรถแบบ2+2ที่นั่งนะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลย ตัวรถค่ะเป็นปี 2016 และเลขไมล์นะคะมีแค่ 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ มาในราคาเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกันเลยค่ะ ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้ไม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ